สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone2hands Channel นะครับผม วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว iPhone XS Max นะครับ โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วด้วยนะครับ โอเค มาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ ตัวนี้ติดฟิล์มหน้าจอให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะฮะติดฟิล์มหน้าจอให้เรียบร้อยแล้วเนาะ มีฟิล์มกระจกนะครับ โอเคนะฮะเช็ดนะครับรอยมือทั้งนั้นเลย <laughs> นี่นะครับ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่นะครับ เช็ดออกก่อน นี่นะครับ สวยๆแล้ว รอยมือเพียบครับ มือผมทั้งนั้นเลย <laughs> ครับตัวเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ สภาพนะครับ พร้อมใช้งานเนาะ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ สภาพเนาะ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ ก็มีรอยตามการใช้งานบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผม โดยรวมถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับ ด้านหลังนะครับ เงางามแวบๆนะครับไม่เงาอยู่แล้วนะครับ เพราะเป็นรอยมือผมเช่นเคยนะฮะด้านหลังนะครับ นี่นะฮะเช็ดให้ดูกันจะๆไปเลยนะครับนี่นะครับ นี่ครับความสวยนะครับ เงาเวบนะครับกล้องเกิ้งคมชัดสวยเลยนะครับนี่ครับ โอเคนะครับโอเค มาดูภายในตัวเครื่องกันนะครับ สไลด์ป้าบเนี่ยนะฮะ นี่ครับทัชสกรีนลื่นๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น iPhone XS Max นะครับเครื่องไทยนะครับ ความจุ 256 GB นะครับผมตัวนี้เป็นตัว จะบอกตัว Wi-Fi มันไม่ใช่ iPad <laughs> ท่านใช้เครือข่ายอะไรอยู่ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ไม่ได้จำกัดการใช้งานของซิมนะครับเอ๊ะเป็นลิ้นเป็นอะไรนะ พูดไม่รู้เรื่องเลยวันนี้ นะฮะสุขภาพแบตนะครับ อยู่ที่ 81% นะครับ ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็มาที่จอภาพนะครับ ปรับแสงลดแสงได้ปกติเลยนะครับนี่นะฮะ True Tone ทำงานได้ปกติเลยนะครับฟึบเปลี่ยนแล้วนะฮะ เปลี่ยนคืนครับฟับนี่นะฮะ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะ อ่ะ มา test กันที่เสียงนะครับ เอาปิดหน้าจอเฉย <laughs> นี่นะฮะ ใช้งานได้ปกติเลย นี่นะครับ ใช้งานปกติครับผม โอเค ต่อไปเป็นดูที่กล้องนะครับผม นี่นะฮะ zoom in zoom out ย่อขยายได้ปกติเลยนะครับ นี่นะฮะ โฟกัสแสงนะครับ ได้ปกติเลยนะครับฟับนี่นะฮะลองถ่ายดูสักรูปนะครับฟึบนี่นะฮะ รูปที่ถ่ายได้เมื่อสักครู่นะครับ คมชัดแน่นอนนะครับ XS Max ไม่ต้องห่วงนะครับ ภาพเขาชัดอยู่แล้วเนาะ แล้วก็มาเช็คกันที่กล้องหน้าหรือกล้องเซลฟี่นะครับนี่นะฮะ ชึบนี่นะฮะกล้องหน้าหรือกล้องเซลฟี่นะครับ คมชัดนะครับผมใช้งานได้ปกติทุกฟังก์ชันเลย โอเคก็ประมาณนี้เนาะอุปกรณ์เรียกว่ามากันครบกล่องนะครับ หัวชาร์จสายชาร์จครบเลยนะครับ แม้กระทั่งหูฟังก็ยังมีเลยนะครับผม คู่มือมีครบหมดนะครับนี่นะฮะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้เนาะถ้าได้สนใจนะครับก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับสเปคเครื่องแล้วก็ราคานะครับจะแจ้งที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับยังไงไปเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากเลยครับสวัสดีครับ